เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้จะมาเล่นทีมบาดักคุณพ่อของโกคูนั่นเองนะครับจะเห็นว่ามีบาดักทั้งแถบเลยตั้งแต่ร่างผมดำตั้งแต่ร่างแบบใน movie แล้วก็ในภาค spin-off ที่เป็นซุปเปอร์ไซย่าอีกทีนึงซุปเปอร์ไซย่าสามซุปเปอร์ไซย่าสองไซย่าหนึ่งมาหมดเลยนะครับผมก็จะมาลงกับด่านศัตรูคู่อริของเขานะครับที่ล้มไม่ได้แต่ว่าลูกล้มได้แทนก็คือฟรีเซอร์นั่นเองเดี๋ยวมาลองดูกันว่าบาดักทั้งทีมแบบนี้จะสามารถผ่านด่านฟรีเซอร์ Red Zone ไหม ก็ที่หยิบทีมบาดักอย่างนี้มาลงก็คืออยากจะหาโอกาสมาเล่นบาดักฟ้านี่แหละเพราะบาดักฟ้านี่ผมไม่ค่อยได้แตะเลยหลังจากได้ปลดเส้นทางมาสองเส้นทางก็ไม่ได้หยิบอะไรเลยนะเพราะตัวละครมันก็เก่าแล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือหาโอกาสมาทำคลิปเพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้จะลงคลิปอะไรเหมือนกันก็เลยนี่แหละหยิบทีมบาดักมาลงเล่น Red Zone ฟรีเซอร์ซะเลยนะบาดักฟ้านี่เป็นตัวละครที่บอกว่าน่าคาดหวังกับการ อี ซี เอ ของเขาบ้างนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบคิดว่าหลายคนน่าจะชอบกับเบต้าแปลงร่าง เบต้าแปลงร่างนี่ยังไม่ได้ อี ซี เอ ก็ไม่รู้จะได้ อี ซี เอ ตอนไหนเหมือนกันอย่างเบต้าแปลงร่างมีหลายร่างยังรู้สึกมันเยอะเกินไปอ่ะบาดักฟ้าเนี่ยผมคาดหวังกับมันนะเพราะมันเท่นะครับแล้วแปลงร่างแค่ร่างเดียวเหมือนกับพวกทั้งแปลงร่างอะไรเงี้ยมัน อี ซี เอ มาเนี่ยน่าจะมีความสามารถที่โหดมากขึ้นคิดว่านะคือผมคาดหวังไว้ว่ามันน่าจะต้องเก่งเลยแหละสำหรับบาดักฟ้า อี ซี เอ แต่ก็ยังไม่มานะเพราะว่าตัวมันไม่ได้เก่ามากขนาดนั้นแต่ก็เก่าอยู่เหมือนกันโอเค ฉาก intro บาดักเขียวนะครับผมโกคูหันมามองกันเป็นฟรีเซอร์โอ้โหโดนผีหลอกมา ตัวลอยเลย <laughs> เจอผีหลอกไปเปลี่ยนแปลงอนาคตเลยแม่งยิ่งตียิ่ง defense เด้งฮะสำหรับบาดักแดงของเราสุดยอดตัวละคร ไป ปับอย่าเพิ่งฆ่าตายก่อนเด้อใจเย็นเด้อ ให้บาดักเขียวตัวเพื่อน stack บ้างนะฮะ บาดักเขียวนี่ตัวคังเฟสมันต้องตีแม้ตายสามครั้งนะให้ได้ภาษีของมันเต็มที่เปิดมา damage เบาๆสี่ล้านหก สำหรับฟรีเซอร์ร่างแรกนั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน จริงๆฟรีเซอร์ร่างแรกแม่งอ่อนมากนะควรจะจบตั้งแต่ phase แรกด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าทีมเราจัดมา full พอและนี่นะฮะบาดัก แอล อาร์ เหลืองนะครับหลายคนอาจจะลืมความสามารถของมันไปแล้วที่ว่าเวลามันเจอฟรีเซอร์เนี่ยมันจะตีแรงครั้งแรกและมันจะตีแรงเป็นครั้งแรกที่ตีแรงมากๆเพราะว่าความสามารถบาดัก แอล อาร์ อี ซี เอ ก็คือเมื่อเจอฟรีเซอร์นะครับ เขาจะบวก เอ ที เค อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีบวกสิบสองคือได้ไม้ตายยี่สิบสี่คีแน่นอนแล้วก็ตีติดคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแต่ว่าจะติดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่โจมตีครั้งแรกเวลาเจอฟรีเซอร์ก็คือเกลียดฟรีเซอร์เข้าไส้นะครับตามเนื้อเรื่องแล้วนะฮะไปเราจะไปลุยกันเลยเราจะไม่ใช้ item ด้วยนะ เพราะเรามี support memory คอยช่วยเหลืออยู่ตอนเลือดต่ำไม่น่าจะโดนตายขนาดนั้น ฟรีเซอร์ไม่ได้ตีแรงมากเลยส่วนฟรีเซอร์เนี่ยนะครับบาดักล้านเจ็ดนะฮะพลังของการไม่มีลิงก์แชร์ตีโคตรเบาเบาแต่ตีเข้าสีอยู่ บาดัก แอล อาร์ แปดล้าน let's go พลังของพวกพ้องที่ตายไปแล้วมาฟรีเซอร์แก อื้อกระสุนวงจักร <laughs> ท่าไม่เหมือนปล่อยกระสุนวงจักรมากเลยเนี่ยพลังแบบกลมๆแล้วก็เอาเอาไปพุ่งใส่ท้องศัตรูเนี่ยกระสุนวงจักรชัดๆบาดักแม่งก็พลังนารูโตะมาไอ้ห่าแต่ว่า turn นี้มันก็ไม่ได้ขึ้นว่ามันจะมันจะตีไม้ตายมันนะแสดงว่ามันไม่ใส่ไม้ตายนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์สองไม้ตายของบาดักเขียวยังทำงานอยู่ในช่วงเวลาห้า turn แรก ฟรีเซอร์ไม่ตีไม้ตายเลยอะไรอ่ะ เจอบาดักที่เป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วกลัวเหรอ <laughs> นี่แกเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไม่ตายเลยนะ บาดักเขียวไม่น่าต่อยตายด้วยครับเลือดเหลือจึงหนึ่งแล้วเนี่ยต่อยไม่ตายด้วยโอ้โหเลือดแม่งไม่ค่อยจะลดให้เลย โอเคบาดักฟ้าอยู่โลหลักไปนะฮะเพราะนี่คือพระเอกของเราถึงแม้ตัวละครจะเก่าขนาดไหนแต่ผมอยากจะโชว์มัน อยากจะเล่นแบบให้มันดูเก่งอะ <laughs> แต่มันไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วอะเดี๋ยวขอ stack defense สักเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยแปลงร่างมันกันนะฮะ damage สองล้านเจ็ดตีเข้าสี่นะครับเพราะว่าเขาเจอฟรีเซอร์ถ้าไม่เจอตีเข้าสี่ไม่ได้นะอืมตาติดคีซะให้เลย นี่มาแล้วเอฟเฟกต์สองไม้ตายนะครับน่าจะทำงานเป็น turn สุดท้ายแล้วแต่ถือว่าได้ทำงานในจังหวะที่มีประโยชน์นะใน turn นี้นะครับให้บาดักเหลืองไปแทงโลดเลยสบายใจเลยอย่างนี้นี่แหละเอฟเฟกต์สองไม้ตายของบาดักแม่งดีนะแต่มันอยู่แค่ห้า turn ผมเสียดายตัวบาดักเขียวด้วยครั้งเฟสเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่าแม่งแบบ จะดีก็ดีไม่สุดอ่ะเออ จะแย่ก็ไม่ได้แย่นะตัวของบาดักเนี่ยมันไม่ได้แย่นะแต่มันจะดีมันก็ไม่มันก็ไม่สุดเหมือนกัน นะครับ damage ห้าห้าเปอร์เซ็นต์มันจะเบามากเลยต้องเก็บบอลลุงแล้วก็ตัวละครเขาเองเปลี่ยนบอลลุงไม่ได้นะฮะ อืม มันแบบมันยังไงยังไงอยู่แหละเนาะโอเคบาดักเขียวตีเมื่อกี้ถือว่าเข้าได้เยอะอยู่ติดคิเนาะเก็บลูกแก้วลุงสามลูกการันตีคิ บาดักเหลืองก็ทำหน้าที่แทงไปของตัวละครสาย tank damage ก็สี่ล้านเก้าอยู่ถือว่าแรงครับ ในคลิปที่เรา showcase บาดักเหลืองไปนี่ก็ทำหลักห้าล้านเนาะแต่เล่นปกติจะประมาณนี้แหละประมาณสี่ล้านเก้าประมาณสี่ล้านสี่ประมาณนี้คิดว่าแบบไม่มี sup ไม่มีอะไรอะนะ ทีนี้โอ้โหตัวละครแท้งไม่มีเลยครับความ ความบรรลัยได้บังเกิดแล้วตอนนี้ defense เยอะสุดคงเป็นบาดักฟ้าซึ่งบาดักฟ้าก็ มันแค่สองแสนสองแบบ pure ๆอ่ะสองแสนสองแบบนิ่มๆเลยนะอันเนี้ย <laughs> โดนเตะไม้ตายหรือโดนอะไรสักอย่างหนึ่งคือคือแบบจุกๆเลย ดังนั้น item ก็ยังไม่อยากจะใช้นะอยากจะเก็บไว้ใช้ phase ฟรีเซอร์ phase หน้ากับฟรีเซอร์ล่าง full power มากกว่า แปลงร่างเลยไหมก็น่าสนใจแต่คิดว่าอาจจะไม่คุ้มด้วยนะมันยังไงดี คงต้อง item หรือมั้งผมว่านะ ปล่อยไปก็ไม่คงไม่ได้อะไรต้อง item แล้วกันไปก่อนแล้วกันนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้ item ไปเลย อย่าไปกลัวว่าจะ ว่าจะใช้ไม่คุ้มเพราะเดี๋ยวเกิดว่าเราตายก่อนเราจะไม่ได้ใช้ซะก่อนนะฮะโอเค ถ้าเป็นไปได้อยากให้ turn นี้มันฆ่าได้นะจะได้ไอเอฟเฟกต์กัน damage ที่เหลือจาก turn เนี้ยจะได้ใช้ turn หน้าด้วยเออ โอเคบาดักขอเบิ้ลได้ไหมอะนะเราอัพเบิ้ลนำมาเนี่ยขอเบิ้ลหน่อยเถอะให้มันถึกขึ้นหน่อย นะ everything หน่อยตีครั้งเดียวแล้วจบอีกแล้ว บาดักเขียวทำการตีติดคินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเราเก็บลูกแก้วเขียวเยอะอยู่เมื่อกี้ไม่รู้กี่ลูกจำ passive ไม่ได้แล้วโอเคทีนี้โอ้โหไม้ตายลงบาดักเขียวแต่เรากัน item ไปแล้วนะไม่น่าจะเข้าแรง สองแสนสองหมื่น รับได้นะครับ บาดักม่วงแปดล้านฆ่าได้ไหมนี่คือประเด็นของเรา ติดคีย์อะฆ่าได้ โอเคสวยนั่นแหละฮะทีนี้เอฟเฟกต์กัน damage จากที่เราใช้ใน turn เนี้ยก็จะมาอยู่ใน turn นี้เหมือนกันถ้ามันอยู่สอง turn นะครับกัน damage ของวิสนะถือว่าดีเลย จะได้ไม่ต้องไปประหยัด item แบบไปเสีย item สิ้นเปลืองถือว่าใช้ได้ลงจังหวะอยู่เหมือนกันโอเคบาดักเหลืองแท้งดักหน้านะครับตามด้วยบาดักเขียวอยู่ช่องกลางไปแบบนี้น่าจะ perfect สุดโอเคเนาะ ไป อย่าลืมที่จะให้บาดักเขียวเก็บลูกแก้วลุงนะครับผมเก็บสองลูกได้ เอ ที เค Defense เพิ่ม จำได้เก็บหนึ่งลูกได้ตีเข้าสีเก็บสองลูกได้ เอ ที เค Defense เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์วะ สามสิบมั้งสามสิบ สี่สิบแล้วก็เก็บ เก็บสามลูกการันตีคิแต่ยังต้องเป็นลูกแก้วลุงเท่านั้นนะบาดักเขียวนะเก็บลูกแก้วอื่นไม่ได้นะครับผมนะ ไปเจ็ดล้านสี่ ไอ้ไอ้ไอ้ ยอกระสุนวงจักรอีกแล้วปาบติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยไม่ใช่ดิเราเก็บแค่สองลูกคีร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไงแสดงว่าไอ้นี้ติดจากกระดานแล้วอันเนี้ย แล้วก็ตามด้วยบาดักเหลืองนะครับกระสุนวงจักรรอบสองฮะ นี่ขนาดเขาไม่มีลิงก์แชร์กับคนอื่นนะ สี่ล้านหกเลยเหรอโอ้ไม่ธรรมดานะฮะ พอบาดักเหลืองนี่ยืนกับบาดักเขียวมันชื่อซ้ำกันไม่ได้แชร์ลิงก์แต่ตีสี่ล้านหกได้ ไม่ธรรมดานะ โอเค turn นี้ยังไง บาดักเขียว and บาดักแดงและบาดักฟ้า อยากจะแปลงร่างบาดักฟ้าเลยเหมือนกันนะเอาไหมเออไหนๆก็ไหนๆแล้วเจอกับฟรีเซอร์ Final Form เดี๋ยวเจอบาดักคุณพ่อโกคูหน่อยดีกว่ามาฟรีเซอร์มาให้มันขนหัวลุกกันหน่อยฮะ
情けねえ。俺が、俺が、貴様を倒す。
มา นาสกินี่น่าสมเพช กูแปลงร่างแล้วบาดักฟ้านะครับ let's go ตัวแม่งเท่มากนะผมชอบบาดักฟ้าซุปเปอร์ไซย่ามากเลยเท่จัด ภาพ art ก็เท่นะจริงเนี่ยมันเท่อะคือมันไม่ไม่แปลกที่คนจะคาดหวังเพราะแม่งเท่ส่วนหนึ่งแล้วก็มันมันดูน่า อี ซี เอ ขึ้นมาแล้วมันดูน่าเก่งอ่ะมันควรจะ อี ซี เอ ขึ้นมาแล้วเก่งไม่ใช่แบบเป็นเหมือนซูเปอร์เบจิโต้เหลืองแน่นอนคิดว่าเราจะให้บาดักเขียวไปแทงนะครับผมว่าเขาชนะสีนั่นเองฮะไปเลยครับผม let's go มา นาซาเกเน่ everything <laughs> ถ้าใครเล่นเกม Legend ได้มา Legend มาน่าจะ get นะมีม everything ของบาดักเนี่ยแม่งชอบร้องจังไม่รู้ร้องอะไรนักหนาถ้าเกิดว่าเปิดเสียงภาคอังกฤษอะ เวลาใช้การ์ดฟ้าอะไรเงี้ย everything ต่อยก็ everything จนแม่งร้องกันเป็นมีม เออผมว่าผมน่าตายแล้วล่ะ เอล วี ตี เฮ้ยทุกคนมันถึงเวลาล้างแค้นแล้วว่ะ มารอบสอง round two กำหมัด นาซากิเลย ฉันเห็นนะ โกเลเก อุสามาเจ้า ไปไล่เฮียความขลังบาดักกูรอบนี้จะไม่เหมือนเก่านะครับผมเพราะเรามีตัวละครดักหน้าแทงให้เราอย่างบาดักเขียวตัวเพื่อนอยู่อันนี้น่าจะพออุ่นใจกว่าตัวซูเปอร์ไซย่าเมื่อกี้อยู่นะ โอเค ป่ะ ไม่น่าจะตายกันเนาะ <laughs> ขนาดนี้แล้วเนี่ย โอเคมาลองดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ แล้วก็บาดักฟ้าของเราก็จะได้ดู damage ว่าบาดักฟ้าจะ damage เท่าไหร่เนาะเหมือนจะมี sup จากบาดักแดงกี่เปอร์เซ็นต์นะบาดักแดง sup all ally เอ ที เค บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมี sup เอ ที เค สามสิบ จากบาดักแดงเนาะมาลองดูว่า damage บาดักฟ้าเราจะเท่าไหร่นะฮะโอ้โหเส้นสูตรเดิมมานะฟรีเซอร์ไม้ตายดักหน้าใส่ ของเราอีกแล้วนะฮะ แล้วผมจำได้ว่าหน้าไอ phase นี้มันไม้ตายได้สองครั้งนะทำเป็นเล่นไปนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะตีครั้งหนึ่งแล้วจบไงแต่ว่ามันมีโอกาสที่ว่ามันจะตีไม้ตายสองครั้งซึ่งตอนนี้ผมเริ่มกลัวแล้วเพราะเพราะก่อนจะเริ่มเธอเนี่ยผมลืมคิดตรงนี้ไปเออชิบหายครับสามล้านห้าเอออยู่เวียงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ everything ภาพท่าแม่งโคตรเท่นะ ท่าเท่ art เท่ติดเบิ้ลสามล้านเจ็ดม้วนตัวเตะปับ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 เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ everything อืมคีอีกดอกหนึ่งนะฮะเนี่ยคือความสามารถแม่งดีมากมีหลบมีกัน damage ร่างแรกแตก defense แล้วก็ร่างแปลงก็ จะเก่งมากเมื่อเจอกับพวกแย่นะฟรีเซอร์อะไรเงี้ยโอ้โหนั่นไงครับมันตีไม่ตายสองครั้งครับผม everything เริ่มเริ่มจะเข้าใจความรู้สึกบาดักแล้วเออว่าที่เป็นบอกว่าน่าสมเพชมันเป็นยังไง เนี่ยกูตาย phase เดิมสองรอบแล้วซึ่งก็คิดว่า phase นี้ก็น่าก็ไม่น่าจะไม่พ้นอ่ะน่าจะเหมือนเดิมสามรอบเลย เลือดผมเหลือแค่เจ็ดหมื่นอะ ชิบหาย ไม่เอ้ย ไม่ไหวจริงน่าสมเพชมากกำหมัดเลย ไอ้เหี้ย น่าสมเพช เฮ้ยโกรธแนวนะ อืมกูตายสามรอบกับ phase มึงแล้วกูไม่ไหวจะเคลียร์จริงกูโกรธแนวไอ้เหี้ยเอาไงกับชีวิตนะครับ item ต้องใช้แน่นอนนะครับไม่ใช้คุณเดี้ยงแน่ๆฮะคืออย่างน้อยอะถึงกูจะไม่ผ่านด่านฟรีเซอร์ red zone แต่กูขอผ่าน phase นี้ของฟรีเซอร์ red zone หน่อยก็ได้นะกูตาย phase นี้สองรอบแล้วถ้าเกิดว่าตายสามรอบคือมันตายครบรอบวันพอดีอ่ะนะคือรอบนึงมันเล่น red zone ด่านได้แค่ด่านละด่านละสามรอบไงตายสามรอบคือมันก็รอรีพวกเนี้ยนะฮะคือมันจะเกินไปไหมมันไม่ไหว นี่คือจุดกำเนิดของซูเปอร์ไซย่าบาดักนะฮะมันตายฟรีเซอร์ phase นี้สามครั้งติดนะฮะ อย่าดักหน้าก็พอขอแค่นี้แหละดักหน้าไงมันก็เจ็บอ่ะ อย่าดักได้ไหมอ่ะ โอเคไม่ดักนะฮะโอเคให้บาดักยิงไม่ตายไปก่อนให้มันบวก defense อะไรไปก่อน ไม่งั้นโดนแสน up แน่ๆอ่ะยิงไม่ตายมานั่นแหละนั่นแหละไม่น่าจะเข้าแล้วคิดว่านะใส่บาดักเขียวด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าได้บินี่อาจบางอาจยิงไม่ตายซ้ำสองครั้งนะอุ้ยสี่ล้านสาม โกรธแนวนี่เคลี้ยงเลย Revenge Assault อืมโกรธแนวติดเบิ้ลสี่ล้านห้าอืมเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ปะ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  กูพูดอะไรแบบปัญญาอ่อนมากเลยคลิปนี้ <laughs> เออแบบมันว่างจนสมองโล่งหมดแล้วเนี่ยสี่ล้านเจ็ดฮะตีเบิ้ลสามครั้ง นี่แหละคืออันนี้สาระนะจะบอกว่า คุณดูดิ ความสามารถแบบเนี้ยตีเบิ้ลสามครั้งติดคีทุกดอกมีหลบมีกัน damage มีอะไรเงี้ยถ้ามัน อี ซี เอ ขึ้นมาเนี่ยมันดูน่าเก่งจริงๆเว้ย คุณคิดภาพดิยังไงการ อี ซี เอ ตัวละครสมัยเนี้ย damage ต้องอัปเกรดมาหลายเท่าแน่นอนเว้ยใช่ปะล่ะ เออพอพูดอย่างนี้แม่งพูดถึงซูเปอร์เบโต้เหลืองก็ไม่ได้อัปเกรดเลยนะ damage มันนะมา active ด้วย ปาระเบิดใส่เลยหมั่นไส้มากกับไอ phase นี้ ให้บาดักจัดการนะครับนี่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง นี่มันจะ change everything กระสุนวงจักรแบบปานี่ภาคโบรูโตะแทนครับ <laughs> แม่งมีกระสุนวงจักรแบบของนารูโตะที่ว่าพุ่งใส่แล้วก็ของโบรูโตะที่ว่าแบบปาไงเออบาดักแม่ง แม่งพระอาจารย์จริงว่ะได้เก็บหลอดโดคังด้วยฮะ หลอดโดคังปุ๊บเอ้ยมีสิทธิ์ชนะอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้า เอ้ยมีสิทธิ์ชนะนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป หรือเปล่า ไม่น่าจะรอดนะฟรีเซอร์ phase สุดท้ายแม่งตีแรงอยู่แล้วอะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มี item กัน damage ยังไงคุณก็ต้องตายกับฟรีเซอร์ phase full power มันแน่นอน แต่ก็ต้องมาต้องลองให้ถึงที่สุดเลยครับผมอย่างน้อยผมก็ผ่าน <laughs> ผ่านอะไรล่ะผมก็ผ่านด่านฟรีเซอร์ phase นี้เรียบร้อยแล้วคือถือว่าสำเร็จ หลังจากแพ้ไปสองครั้งกับ phase นี้ถือว่าได้ revenge จริงๆตามชื่อขัดบาดักฟ้าฮะไป สิบสามล้านการันตีคไอ้น้อง ทีนี้ก็จะกลับมาเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า จังหวะมันก็ไม่ได้ดีหรอกนะเพราะว่าบาดักฟ้าอยู่ใน turn แต่บาดักฟ้ามีโอกาสหลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะแต่แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะไปอยู่อะไรและดูแต่ละคนใน turn ยังไงก็ ไม่น่าจะรอดนะอืมก็ขอสั่งเสียนะที่นี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนนะเราคงมาได้ไกลแค่นี้นะซึ่งก็ถือว่า ก็ดีแค่ไหนแล้วที่ยัง ยังอยู่ถึงขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ให้ปล่อยหน้าที่เป็นโกคูเป็นคนจัดการแล้วกัน อย่างนั้นก็เล่นตามเนื้อเรื่องอ่ะเออเล่นตามเนื้อเรื่อง <laughs> บาดักฆ่าฟรีเซอร์ไม่ได้ให้โกคูจัดการแทน ไปครับ ท่าจะเป็นท่าที่เท่มากแอนิเมชันนะผมว่า แอนิเมชันของบาดักอ่ะแม่งไม่ได้ตกยุคเลยนะเว้ยแม่งยังเท่อยู่นะดูดิคุณลองดู แบบ ท่าของมันอะ เฟรมอาจจะไม่ได้ลื่นไหลแบบขนาดนั้นเท่าแบบพวกตัวแปดปีเนาะท่าใหญ่แปดปีเฟรมไม่อย่างลื่นเลยแต่ว่า มันมันยังเป็นภาพที่สวยอยู่ดีนะผมชอบมากอืม มันเตะสี่หมื่นสี่หมื่นยิงไม่ตายมาดีอย่ากักอย่ากักเลยอย่ากักอย่ากักมันกักว่ะเฮ้ยมันไม่ใส่จริงอะไรอ่ะเราจะคิดถึงคนดีโอ้โหโดนเตะสองแสนห้าเลย <laughs> ตาย game over โอเคถือว่าจบคลิปประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าผมเล่นต่อมันได้แล้วมันหมดโควต้าครบรอบวันพอดีสามครั้งอะนะก็ถือว่ามาโชว์ทีมบาดัคแบบประมาณนึงอะนะมาเล่นบาดัคซ้ายหายคิดถึงสำหรับผมเองไม่รู้ว่าใครคิดถึงไหมแต่ผมมาคิดถึงเลยหยิบมาทำคลิปบวกกับว่าที่บอกไปก็คือช่วงนี้มันว่างหาอะไรคลิปลงก่อนเดี๋ยวช่องมันจะไม่มีคลิปอะไรมันจะล้างไงเดี๋ยวรอช่วงแปดปีเนี่ยแปดปีจะจะได้ทำคลิปบ่อยแน่นอนนะครับจะมีคลิป แบบคอยบิวอัพทุกคนให้มันตื่นเต้นขึ้นนะนะสำหรับกิจกรรมแปดปีเดี๋ยวรอชมกันได้ก็ใกล้แล้วแต่นี่มันอยู่ในช่วงแบบช่วงกลางเดือนอยู่ไงยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ บาย